สวัสดีค่ะ ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ มาอัปเดตค่ะ วันนี้ร้านรุ่งเรืองชัยคาร์เซ็นเตอร์มีรถให้เลือกมากมายนะคะ นานแล้วค่ะไม่ได้เจอคิดถึง เอฟ ซี ทุกคนนะคะอ่าเรามาดูรถคันแรกเลยค่ะ โตโยต้าคอมพิวเตอร์ค่ะ คันนี้นะคะ รถปี สองพันสิบ ค่ะ เครื่อง สองจุดเจ็ด ค่ะ แอล พี จี บวกน้ำมัน สอง ระบบโรงงานนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นภายในสวยค่ะ ภายใน วี ไอ พี ค่ะ สภาพดีค่ะ พร้อมใช้ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ค่ะ มาดูได้เลยค่ะ อ่า มาดูภายในนะคะ ภายในสวยค่ะ มีไฟนะคะ ราคา สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะ คันนี้ แอล พี จี บวกน้ำมัน สอง ระบบโรงงานนะคะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ โปรโมชั่นดีๆสำหรับทางร้านนะคะ ดาวน์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่อนตรงกับทางร้านเลยค่ะ ไม่ใช่เครดิตค่ะ ซื้อสดลดพิเศษนะคะ อ่า แอล พี จี บวกน้ำมัน สอง ระบบค่ะ ใช้ได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ อ่า คันต่อไปนะคะ เป็นดัตสันค่ะ เครื่องดีเซลนะคะ ดัตสันโปรค่ะ ดัตสันดีเซลค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน ค่ะ ดัตสันโปรนะคะ เครื่องดีเซลภายในสวยค่ะ พร้อมใช้ค่ะ วิ่งได้สบายแอร์เย็นฉ่ำนะคะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ อ่า ภายในดูนะคะ ภายในสวยค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ใคร ใคร เอ่อ มันเป็นรถ เอ่อ พิมพ์นิยมนะคะ คันนี้ น่าเก็บค่ะ หาไม่ได้แล้ว อ่า คันต่อไปเป็นนิสสันนะคะ คันนี้ราคาอยู่ที่สอง สองหมื่นเก้าค่ะ ราคา สองหมื่นเก้าพัน ขับได้ปกติค่ะ เครื่องดีมากค่ะ รถบ้านแท้มีเล่มพร้อมโอนภาษีเต็มนะคะ มาดูภายในเลยค่ะ ภายในเดิมๆค่ะ รถคุณครูค่ะ เข้ามาตีเทิร์น อ๋อ ล็อกไว้ ขับง่ายค่ะ จอดง่ายสะดวกสบายนะคะ สองหมื่นเก้าพัน ค่ะ อ่า คันต่อไปนะคะ เป็นโตโยต้าค่ะ คันนี้เครื่องดีแอร์เย็นเลยค่ะ เครื่องดีแอร์เย็นค่ะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ ดูภายในได้เลยค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้สบายค่ะ ประหยัดค่ะ เก๋งคันนี้นะคะ ราคา สามหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ ชมรถที่บุรีรัมย์นะคะ วันนี้เราลดทุกคันค่ะ ลดราคาทุกคันเลยค่ะ นานทีได้พบกันนะคะ อ่า มาดูคันต่อไปค่ะ เป็นรถเก๋งเหมือนกันค่ะ Honda City ค่ะ Honda City ค่ะ รถบ้านเลยค่ะ Honda City รถ Honda City คันนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ เครื่องดีนะคะ ภายในสวยค่ะ เป็นรถตีเทิร์นค่ะ ขายเอาทุนคืนเนี่ย ภายในสวยเบาะหนังอย่างดีค่ะ เบาะกำมะหยี่อย่างดีค่ะ มี วี ซี ดี ค่ะ เกียร์ออโต้นะคะ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ มาดูคันต่อมานะคะ เป็น Mazda สาม ค่ะ Mazda สาม คันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน ค่ะ ขับได้ปกตินะคะ ภายในสวยเลยค่ะ รถบ้านเลยค่ะ ล็อกไว้ ภายในสวยเลยค่ะ อ่า มาดูเบนซ์นะคะ เบนซ์คันนี้ขับได้ปกติค่ะ มีเล่มพร้อมโอนเลยค่ะ ราคา แปดหมื่นเก้าพัน เหมือนกันค่ะ ดูภายในได้ค่ะ เบนซ์หนึ่งสองสามค่ะ เครื่องดีภายในสวยพร้อมใช้ค่ะ มีเล่มพร้อมโอนค่ะ อ่ามาดูคันต่อมานะคะมิตซูบิชิค่ะแคปค่ะ ไททันนะคะ คันนี้เป็น เอ็น จี วี บวกน้ำมันสองระบบนะคะ อ่าเป็นเป็นเอ่อทางเลือกคือพลังงานทางเลือกเนาะประหยัดค่ะ น้ำมันก็ได้ เอ็น จี วี ก็ได้ค่ะสองระบบโรงงานนะคะ ดูดูข้างหลังเลยค่ะ ดูภายในค่ะด้านหลัง เอ่อ อ่าเป็นตู้ เอ็น จี วี นะคะ วิ่ง เก้าหมื่น โลค่ะ รถบ้านเลยค่ะวิ่ง